ตามกันต่อสำหรับภาพที่สลดใจเมื่อเมื่อวานนี้เนี่ยคือได้นำเสนอไปแล้วในข่าวภาคเที่ยง
อืม
นะคะที่มีหนูน้อยวัยสามขวบเท่านั้นนะคะนอนกอดศพพ่ออยู่คือไม่รู้ว่าพ่อตัวเองเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะคะมีความคืบหน้าล่าสุดก็คือตอนนี้เนี่ยน้องอยู่ในการดูแลของทางพม.แล้วนะคะเดี๋ยวย้อนไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
น้ำมา
ไปกินขนมไป
ไปกินขนมนะ
มาหาน้ามาไปกินขนมไปลูกไป
นอนกอดพ่อตั้งแต่กี่โมงลูก ฮะ
หิวข้าวไหม
พ่อไม่อยู่หนูแล้วมาเร็วมา
หิวน้ำไหมลูก
ไปไปอยู่กับไปไปออกไปข้างนอกก่อนเร็วๆ
หิวน้ำไหม
คือกู้ภัยที่ไปช่วยเนี่ยถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่จริงๆนะคะเมื่อเห็นเด็กหญิงอายุสามขวบอะค่ะนอนกอดร่างไร้วิญญาณของพ่ออยู่ในบ้านคือน้องไม่รู้ว่าพ่อเสียชีวิตไปแล้วพยายามที่จะเรียกเด็กเท่าไหร่เด็กก็ไม่ยอมลุกละค่ะนอนกอดพ่ออยู่งั้นจนต้องเข้าไปอุ้มกันออกมาทีมข่าวช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะลงพื้นที่บ้านพักซอยพึ่งมีสามสิบสุขุมวิทเก้าสิบสามกู้ภัยที่อยู่บ้านติดกันยอมรับว่าเห็นสภาพและเวทนาจริงๆปกติเห็นพ่อลูกคู่นี้ค่ะเดินเข้าออกในซอยเป็นประจำไม่รู้เหมือนกันว่าเสียชีวิตไปตอนไหนอะค่ะ
อืม
เราทำกู้ภัยอ่ะเราเห็นอยู่แล้วนะพี่แต่อันเนี้ยมันช็อกมากคือเด็กเนี่ยนอนเนี่ยเอาแขนเนี่ยกอดกับแขนพ่อไว้ จังหวะที่ผมอุ้มเด็กขึ้นมา เด็กเหมือนไม่มีแรงพี่คือเราอุ้มแล้วเราดูว่า ทรุดเด็กไม่ได้กินข้าวแน่ เราก็ไม่รู้ว่ากี่วันแต่สภาพศพอะมีประมาณ ห้าหกชั่วโมงขึ้นได้พี่ ใช่ใช่เพิ่งจะเสียแหละจะ
ส่วนศพนะคะครอบครัวประกอบพิธีฌาปนกิจที่วัดราชสัทธาธรรมค่ะญาติบอกว่าผู้เสียชีวิตมีโรคประจำตัวรุมเร้าทั้งโรคเบาหวานความดันอาการเนี่ยทรุดหนักช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะส่วนแม่ของน้องไปไหนแม่ของน้องก็คือติดยาเสพติดค่ะแล้วก็แยกกันอยู่ปกติญาติญาติจะคอยส่งข้าวส่งน้ำให้พ่อลูกคู่นี้แต่ไม่ค่อยเข้าไปบ่อยค่ะเพราะว่าคือที่บ้านเลี้ยงหมาไว้ด้วยหมามันดุนะคะส่วนตอนนี้ล่าสุดเด็กหญิงอยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็กกระทรวงพม.แล้วนะคะ
กับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ